กลายเป็นแข้งไอดอลที่ยังโลดแล่นบนสนามและสร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นสำหรับชุนซูเกะ นากามูระ อดีตดาวเตะกลาสโกเซลติกที่ปัจจุบันอายุเหยียบ สี่สิบสอง ปีแล้ว ต้นสังกัดปัจจุบันของจอมฟรีคิกก็คือโยโกฮาม่า เอฟ ซี เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นเจลีกวันในรอบ สิบสอง ปี เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์ แต่ก่อนที่เจลีกจะกลับมารีสตาร์ทนั้น นากามูระก็ได้ย้อนความหลังเรื่องที่หลายคนยังไม่รู้เกี่ยวกับเส้นทางอาชีพนักเตะว่าต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ซึ่งเขาเองยอมรับว่าเกือบจะแขวนสตั๊ดมาแล้ว นากามูระเล่าย้อนถึงช่วงกักตัวว่าช่วงที่พักเบรกไปตนเองก็ได้ดูแลตัวเองมากขึ้น ตั้งแต่เล่นฟุตบอลมาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยทำให้ต้องดูแลตัวเองละเอียดมากขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งก็ได้พิจารณาและมองถึงเกี่ยวกับอนาคตการค้าแข้งว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไร รวมถึงถ้าฟุตบอลกลับมารีสตาร์ทตัวเองจะต้องดูแลเพิ่มเติมยังไง ด้วยอายุที่มากขึ้นอาการบาดเจ็บก็เริ่มถามหา ปี สองพันสิบแปด เขาลงช่วยจูบิโลอิวาตะสโมสรเดิมไปแค่ สิบหก เกม ต่อด้วยปี สองพันสิบเก้า อาการบาดเจ็บที่ข้อเท้ารุนแรงเรื้อรังมากขึ้น ในเลกแรกลงสนามไปแค่ สอง เกมเท่านั้น ซึ่งบทสรุปสุดท้ายกับจูบิโลต้องสิ้นสุดลงเมื่อเลกที่สอง เจ้าตัวตัดสินใจโยกมาเล่นให้กับโยโกฮาม่า เอฟ ซี ใน เจ ทู นับว่าเป็นหนแรกในชีวิตที่ลงมาเล่นลีกรอง แต่อย่างไรแล้วก็เจ็บหนักอีก สรุปในปี สองพันสิบเก้า กับ สอง สโมสร เขาลงสนามรวมกันไปแค่ แปด เกมเท่านั้น เป็นสถิติที่ลงเล่นน้อยที่สุดในอาชีพค้าแข้งตลอด ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมา นากามูระบอกว่าอาการบาดเจ็บทำให้กังวล เพราะก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย ตนเองพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุดในช่วงที่พักฟื้น มันเจ็บและนานเกินไปจนทำให้ตัวเองเครียด เริ่มคิดหนัก แต่ก็พูดกับตัวเองเสมอว่าเรากลับมาได้และนั่นทำให้ตัวเองมุ่งมั่นอีกครั้งหนึ่ง อายุการใช้งานของเขาเหลือไม่มากแล้ว นั่นคือสิ่งที่เจ้าตัวยอมรับ เหนือสิ่งอื่นใดเขาเองก็อยากจะช่วยให้ต้นสังกัดทำผลงานได้ดีในปีนี้กับการขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุด แม้จะวัย สี่สิบสอง ปี แต่ความกระหายยังมีเต็มเปี่ยมเช่นเดิม ความเป็นมืออาชีพและประสบการณ์ในลีกยุโรป เขาพร้อมที่จะนำโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไปได้ไกล และล่าสุดในเกมที่เจอกับยักษ์ใหญ่อย่างอุระวะเรดไดมอนด์สตาร์ระดับตำนานของวงการฟุตบอลญี่ปุ่น ได้ลงช่วยทีมถึง สี่สิบห้า นาทีเต็มๆ เป็นผลดีต่อแฟนบอลที่อาจจะได้ชมฝีเท้าและมือฟรีคิกขั้นเทพไปอีกยาวๆในซีซั่นนี้ อดีตนักเตะยอดเยี่ยมและแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกเผยถึงการย้ายมาร่วมทัพโยโกฮาม่าว่า การปรับตัวปีที่แล้วก็มีอุปสรรคเล็กน้อย เพราะตัวเองไม่เคยเล่นในลีกรองเลย อีกทั้งมาในช่วงเวลาที่ทีมกำลังขับเคี่ยวแย่งตั๋วเลื่อนชั้นกัน ตนเองมองในแง่ดีว่านั่นคือแรงกระตุ้นสร้างความท้าทายให้กับตัวเอง เพื่อที่จะปรับตัวกับแวดล้อมใหม่ๆ มาถึงวันนี้มันดีเยี่ยมขึ้นมาก ร่างกายและสภาพจิตใจก็ดีขึ้นมาตามลำดับ นากามูระเผยอีกว่าสิ่งที่ทำมาตลอด ยี่สิบสี่ ปี ตนเองไม่เคยคิดว่าจะเป็นนักเตะระดับ World Class เป้าหมายจริงตอนนี้ก็คืออยากจะเอาชนะแข้งพลังหนุ่ม แต่เราคงไปใช้พลังสิ้นเปลืองแบบวัยรุ่นไม่ได้ แต่เราก็มีแนวทางการเล่นของเรา ใช้ประสบการณ์ให้เป็นประโยชน์ เชื่อว่าเรายืนระยะได้ ถ้านำในจุดนี้มาใช้ให้ถูกในสนาม สอง ปีครึ่งกับจูบิโลอิวาตะ เขามีส่วนร่วมกับทีมน้อยมาก เพียงแค่ สี่สิบแปด เกมกับอีก ห้า ประตู ถูกตั้งเครื่องหมายคำถามว่าน่าจะมาถึงจุดสิ้นสุดกับเส้นทางลูกหนัง แต่เขาเองก็พยายามต่อสู้เพื่อพิสูจน์ไฟในตัวที่ยังลุกโชนตลอดเวลา ไม่ได้หมดความท้าทายหรือยอมแพ้ต่ออาการบาดเจ็บที่รุมเร้ากัดกิน ซึ่งหลายๆคนจำยอมอำลาสนามก็เพราะเหตุการณ์เช่นนี้ แต่สำหรับนากามูระเขามองว่ามันคือสิ่งที่ต้องก้าวผ่านและหลีกเลี่ยงไม่ได้ในอาชีพค้าแข้ง ที่ก่อนหน้านี้ชีวิตเขาเจอทั้งตอนพีคสุดๆ หรือตอนดิ่งสุดๆ ก็เคยผ่านมาหมดแล้ว ซึ่งการกลับมาในเจลีกวันครั้งนี้มันเหมือนปลุกไฟในตัวเขาให้ลุกโชนอีกรอบนั่นเอง